ก็โชคร้ายไป
เออ
เพลงมันค่อนข้างดัง
อย่างเงี้ย
ขอเป็นคน
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อะไรอย่างเงี้ย
เอาชื่อเพลงเลย
อ๋อชื่อเพลงเลยเหรอ
เอาชื่อเพลง
แต่ห้ามแบบออกเสียงนะรูปปาก
เพื่อนห้ามช่วยนะลูก
พูดเป็นชื่อเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ตอบเป็นชื่อเพลง ร้อง
ไม้คู่กันมีให้
ร้องเป็นท่อนฮุก
ใบท่าทางได้ห้ามออกเสียงอย่างเดียว
ทำไมท่าทางได้ด้วย
อ่ะกลุ่มแรกมาเร็วกลุ่มคะแนน
เพลงที่เขียนนี่ไม่ต้องร้องเลย
ใครจะเป็นคนไทยเร็ว
ใครเป็นคนใบ้
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเป็นตัวช่วย
จริงเหรอมั่นใจแล้วเหรอว่าแพงได้
แพงเขา acting เก่ง ไม่ถ้ามันไม่รู้จักชื่อเพลงคนไหนพวกรู้จักชื่อเพลงเยอะอะต้องไปเป็นคนใบ้
หรือว่าร้องออกมาก็ได้นะถ้าบอกว่าเอา
ไม่ได้ออกเสียงไม่ได้ดิ
ไม่หมายถึงว่าคนไทยอะ
คนไทยก็พูดออกมาร้องมาก็ได้แล้วก็พูดมาว่าชื่อเพลงอะไร
โป๊ะเลย
อ่ะมีนอ
เดี๋ยวโดนอีก
มีค่ะ
จับเลยจับเวลาให้ด้วย
เร็วมีจับเวลาด้วยนะ
ไม่ยากบอกเลยว่ามันไม่ยากไม่ยาก
เพลง
ไม่ยาก
ไม่ยาก
รู้จักหมดทุกคน
อ่ะที่เหลือหน้า
โอเค พี่ปองเป็นคนใบ้
ใบเดียว
จับ
มีแค่4เพลงเองลูกง่ายๆอ่ะที่เหลือนั่ง
ที่เหลือยืนฟังนะครับ
นั่ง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 
ห้ามช่วยเพื่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนจะได้คะแนนนะ
โอเค ให้จับ
อ้าวจับเวลาค่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
แค่30วินาทีทีมหนึ่ง
รู้จักใช่ไหมครับเพลง
1นาที 1นาที
จับตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็ตอบอะไรก็ได้ใครก็ช่วยกันอ่ะ
จะ น่ะ
จับตั้งแต่ตอนไหนคะ
จับตั้งแต่บอกพ่อบอกทุกการบอกเริ่มก็เอาเลยอ่ะเริ่ม
ได้ยังเสียยา
โอเค
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ง่าย
ให้มันไล่ลงไล่ลงไล่ลง
เพลงชื่อเพลง
อะไรริมโขงวะ
แล้ว ข้ามไปก่อน
ข้ามไปก่อนได้ข้ามไปก่อนได้
เอาความข่มขืนไปที่แม่โขง
โอเค
เอาความข่มขืนไม่ข่มขืน
เธอจะอยู่ตลอดไปของแคชค่ะ
อันนี้ง่าย
ไม่ว่างจริงๆ
ไม่ว่างจริงเดีย
อะไรชื่อเพลง
ว่างจะโทรกลับ
เออโอเคกี่วินาที
มีใบค่าด้วย
กี่วินาที
ต้องให้เขานะ ต้องให้เขานะวันนี้ต้องให้ต้องให้
เอามาผมที่ได้1คะแนนเมื่อกี้มา
เอาความข่มขืนไม่ใช่เอาความข่มขืนไปทิ้งแม่
เอาความข่มขืนไปทิ้งแม่โขง
เออข่มขืนอ่ะถูกแล้วอ่ะ
ข่มขืน
โอ้โหเอาต่อของใครโจ้
ท่าก็ได้ใช้ท่า
สามสี่ไป
เธอ
อะไรชื่อเพลงว่าอะไร
หายใจเป็นเธอ
เออ
บ้านของพี่ทำนาหนุ่มนาข้าวสารนาเกลือ
ชื่อเพลงอะไร
หนุ่มนาข้าวสารนาเกลือไง
โอเค
ทำไมไม่ร้องสักทีอะไร
ไม่ร้องไม่รู้นะจ๊ะ
ใบให้ของเบิร์ด
ลองสิจ๊ะ
แล้วไม่บอกกันทำไมล่ะ
บอกเขาก็ได้คะแนนสิ
คุณ
ลิ้นกับ
ลิ้นกับฟันพี่เบิร์ด
อะไรอ่ะชื่อเพลง
อ่ะชื่อเพลงอะไร
คู่กัดคู่กัด
อ่ะมา
ใช้เวลาไปเท่าไหร่
นะคะแป๊บนึง30 วินาทีค่ะ
กลุ่มแรกเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
กว่า
35
อ๋อเหรอ
ไม่รัก
เขาเรียงคะแนนมาเหลือ2แผ่นมีอันยากอันง่ายอันนะ
ล่างหรือบนที่รักเอาล่างหรือบน บนเลยจะได้อยู่เหนือเหนือ
สุดยอด อันนี้สุดยอด
อันนี้ง่ายเขาเก่ง
เอาเลยไหมคะ
3 4ไป
และหนึ่งในนั้นแต่ชื่อ เจนนี่
รู้แล้ว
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 หนึ่งในไม่หนึ่งในไม่คนหนึ่งในไม่คน
1 ใน 100ไหนล่ะ
ซื้อกุหลาบให้ตัวเองชื่ออะไรวะอะไรอะดอกกุหลาบเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ กุหลาบซื้อกุหลาบให้ตัวเองกุหลาบให้ตัวเองข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
แอบมองเห็นเธอทุกวันแอบมองได้เลยนะแพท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 
รู้แล้ว
ฉันทำผิดเอง เร็วเร็ว ขอหามาเลยให้เร็ว10 ข้อ 5 10 ข้อ 5
เท่าไหร่เท่าไหร่ เร็วมากเร็วมาก
53 วินาที
กลุ่มสุดท้ายต้องถูก
53 วินาที
กลุ่มสุดท้ายถ้าถูกหมดก็
หรอไม่นานจัง
ทีที่สองอ่ะติดเพลงไหน
ถ้ากลุ่มสุดท้ายถูกหมดก็
ติด1 ใน 100ในล้านอะไรนั่นแหละ
เพลงง่ายจะนึกนาน
เอาเร็ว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 
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยใกล้หน่อยเสียงออก
ด้วย
อ่ะ3 4
อุ้ยง่ายง่ายเร็วเร็ว ท่าแกไอ้สี ท่าทำให้เขา
ไม่ได้
ช้างช้างช้างได้ยินด้วย
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ไทยจังหวะ
ช้าง
เออ
มดตัวน้อย
เฮ้ยทำไมมีอะไรแปลกๆ
มด
มดตะลอย
มดกระถูกแล้ว
มดตัวน้อยตัวนิดชื่อเพลง
มดตัวน้อย
ดูหน้าแจ็ค
อันนี้เรื่องตายเรื่องตาย
ช้าช้าช้า
อะไรอ่ะ ช่อง11เหรอ
ช้า
หนีเล่นช่อง11เหรอ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ท่าไหนเขามีท่าเขามีท่า
ด้วยท่าด้วย
เขามีท่าช่วย
ซ่าตอนสั่น
เอาเร็วอีกอันนึงอันแรกอ่ะ เอโรบิก
หัวดังจะตายอย่างนี้ดังนะ
ติ๊กชิโร่
อะไรอ่ะ
ออกมาเต้น
อะไร
อากาศ
ชนะเลิศ
นาที18 วินาที
เราจะให้อะไรวะ
รางวัล เสียดายรางวัลรูปปากดีเด่น
ทุกคนทายถูกหมดทุกข้อก็ต้องวัดกันที่วินาที
ไม่แล้วอย่างอันที่แล้วมันกลุ่มนึงชนะอ่ะ กลุ่มเขาแล้วมันได้3อ่ะ มันก็มันจะมาเท่ากัน
เอามาชิงด้วยคำถาม
ไม่มีแล้ว
คำถามพิเศษ
คำถามสำรองไม่มีแล้ว